สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ลุงช่างล้างรถใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ไปส่งนักเรียนมาแล้วก็มาล้างรถด้วย
อย่าถ่ายครับผมอย่าถ่ายครับ
มือตัวเองนะคะ อ้าวพ่อฟื้นขึ้นก่อนแล้วนะคะ พ่อฟื้นขึ้นแล้วเด้อ เตรียมกระเป๋านะคะขึ้นรถแล้วนะคะ เตรียมกระเป๋าเตรียมของขึ้นรถแล้ว มาดูทางนี้นะคะ
นะครับก็ต้องขอบคุณ
โอ้
เมนประดาว่าปลูกไว้
จ้า
อุดมสมบูรณ์ด้วยนี่
ลุงพันธุ์
ครับผม
ลุงพันธุ์ก็เตรียมพร้อมเดินทาง
ครับผม
โอ้
อันนี้น่าจะเป็นหอ
คนหล่อก็ไปด้วย
อันนี้เพิ่นเป็นหอดูดาวบ่
ใช่ครับผมใช่เอ้า
ไม่มีแล้วค่ะลุง
ที่จริงเมื่อวานไลฟ์สดบอกบุญใช่ไหม
ครับผม
ที่แรกว่าจะเอาหมอลำมา
โอ้
อ๋ออันนี้คือเตรียมฮ้านหมอลำแล้วบ่นี่นะ
แต่ว่าฮานมันมีแค่นี้ก็เลย
เดี๋ยว
อ๋อ
บอกว่าอันนี้เป็นเวทีหมอลำ
ฮ้านไม่พอฮ้านไม่พอ
เราได้ยินว่าเป็นไอ้นั่นนะรำวงย้อนยุคนะ
นี่ไม่มี
เย้มี จิโกจิโก
ฮ้านหมอลำซิ่ง
เดินทางเนาะ ก็ถือว่า
เป็นรำวงย้อนยุคเป็นรำวงย้อนยุค
จองเลยนะพ่อนะ
พอฟื้นจองที่แล้วพอฟื้นจองที่แล้ว
ก่อนออกไปหอมแก้มแม่ยังเนี่ย
โอ้
ไปหอมแก้มแม่
เตรียมนั่งเบาะหลังเบาะหลังจะได้หลับสบายสบาย
ฟื้นแกจะได้นอน
เอ้า
ส่วนจิโก้กับไทยมานอกจะอยู่ด้านหน้าก็จะต้องชวนลุงช่างคุย
อยู่เฝ้านาจ้า
ไม่รู้ว่าใครจะหลับก่อนใคร
ฝากด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวนาปูกินข้าวหมดก็เลยต้องเฝ้านา
ข้างหน้าไม่เฝ้าใช่ไหม
เฝ้าอยู่ค่ะ ทั้งนาทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง
เรียบร้อยไหมฮะ
น้องจิโกขึ้นรถหรือว่าไปกับพ่อบ้านนา
ไปกับลุงครับผม
อ๋อไปกับลุง
เดินทาง8 ชั่วโมงบอก400 กว่าโล8 ชั่วโมงถูกไหม
โอ้ลุงก็ กำลังเสริมหล่อนะคะ กำลังเสริมหล่อส่วนรถก็ล้างสมัยเอี่ยมเลย ทั้งต้นมะม่วงทั้ง ป่าข่าป่ากล้วยนะคะเป็นป่าแล้วนะคะ ปีหน้าก็จะยิ่งเยอะกว่านี้ โอ้ยป่าสวยเลยแต่งตัวแล้วนะคะ ผู้บ่าวบ้านนา บ่าวมืดนะคะ
ไปแล้ว
เตรียมแล้วหนุ่มๆ
เจอกันครับ
คนละคัน คนละคัน คนละคัน
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย
ครับ ฝากด้วยครับ ฝากงานด้วย
ฝากไปทำบุญด้วยเด้อ กายอยู่นี่ใจไปด้วย ใจไปทำบุญด้วย <laughs> ปู้ร้องไห้ตามแล้ว ปู้ร้องไห้ตามแล้ว รอบนี้ปู้อยู่เฝ้าบ้าน
ไม่ได้รอบนี้หรอก ทุกรอบ
มาทุกรอบ ขอให้ทีมงานสายบุญเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ ขอให้บุญหนุนนำลุงช่างป้าสวนผัก ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นสะพานบุญที่ยิ่งใหญ่ เป็นสะพานบุญให้กับ FC ทั่วโลกนะคะ ก็เราก็อยู่ทางนี้นะคะ ดูแลลานปู่ ลุงช่างก่อนออกเดินทาง ลุงช่างก็ได้สั่งไว้คำหนึ่งว่า ฝากดูแลลานองค์ปู่เนาะ เราก็จะดูแลอยู่ทางนี้นะคะ ดูแลต้นไม้ดอกไม้ดูแลสวนนะคะ ซึ่งดอกไม้ก็ถ้าเราเอาหญ้าออกนะ ดอกไม้ก็สวยสดงดงามนะคะ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ สวยทุกดอกนะคะ สวนเริ่มสวยแล้วนะคะ สวนเริ่มสวยแล้วเนาะ ดูจากต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ส่วนกุหลาบแดงเล็กๆนี้ก็ชูช่อออกดอกได้อย่างสวยงาม เพียงแต่ว่า เอ้า แอนลืมอะไร ลืมอะไรแอน อ้าว ป้าก็เดินมาอีก โอ้ แอนวิ่งอย่างไว ดอกกุหลาบเล็กๆนี้นะสวยนะ เพราะว่ามันเป็นช่อใหญ่ๆนะคะ เป็นช่อใหญ่ๆ เป็นพวงเลยทีเดียวนะคะนี่ สวยมากเลยนะคะ เนาะ สวยจริงๆนะคะ เพราะมันออกดอกแบบพร้อมกันนะคะ FC มันออกดอกพร้อมกัน แล้วก็สวยๆนะคะนี่ แล้วก็ช่อดอกของมันก็เยอะๆนะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ ถ้าเราจัดตกแต่งให้มันสวยงามเนาะ ก็เหมือนกับดอกรักแรกพบนะคะ ก็เหมือนกับดอกบานชื่นก็สวยนะคะ นี่ ดอกบานชื่นก็สวยสวย แต่เสียดายหวานแล้วมันออกน้อยเกินไปเนาะมันออกไม่เยอะถ้ามันออกทุกต้นก็คงจะสวย ก่อนจะเดินทางนะคะลุงก็ ไปลามาไหว้นะคะบอกกล่าวนะคะ
ถอดรองเท้าเลย เจ้าก็เนาะ บอกค่อยเลย ไปกันหรือยัง กลับพูดกันหรือยัง
กราบพระด้วยเด้อ ก็สาธุ นะคะ ขอบารมีองค์ปู่จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกคน ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย <laughs> ลุงสร้างยิ้มอะไร
ไม่เห็นตรงนี้นะไม่เห็นเนาะ
ฮะ
ได้ถ่ายตรงนี้ข้างล่างไหม
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะเหล่านางฟ้าเทวดาและนางธรณีพระภูมิเจ้าที่ก็จงช่วยคุ้มครองปกปักรักษาให้ทุกคน เดินทางทั้งไปและกลับนะคะปลอดภัยกันทุกคนทุกท่าน ทั้งทีมงานด้วยเถิดค่ะสาธุสาธุ